นะคะ แล้วลูกค้าจะเจอกรตัวนี้นะคะ ให้ลูกค้าส่องไปที่รูข้างล่าง ให้ลูกค้าเตรียมไขควงประมาณนี้ แบนๆเล็ก ๆนะคะ ลูกค้าจะเห็นรู นี่นะคะ อยู่ข้างล่างนี้ นี่ ตรงนี้ลูกค้าส่องจะมีรู นะคะ ให้ลูกค้านำสำลี ปั้นเล็กๆ ปั้นเล็กๆหน่อย นะคะ โดยการใช้ไขควงแหย่สำลีเข้าไปในรูนี้ แหย่เข้าไปนะคะ แหย่จน แน่นและลูกค้า